ห้า
4 3 2 1 action วันนี้เราจะเก็บผักให้กระต่ายครับ
เก็บผักให้กระต่ายนี่คือผักอะไรครับผม รู้ไหม ผักกาด
ผักกาด
อ่ะไหนพี่เจ
ต้นนี้คือต้นนู้นคืออะไรครับ
นั่นน่ะสิพ่อก็จำชื่อไม่ได้อ่ะเราเก็บให้เพื่อนๆดูสิ เก็บยังไงนะ ค่อยๆดันไปใช่ไหมแล้วทำไงนะ แล้วจับตรงโคนมันใช่ไหมครับ ดึงขึ้นมาเลย โอ้ใส่ลงไปอ้าวถอนอีก จับยกขึ้นเลยสะบัดสะบัดหน่อยเอาดินออกหน่อยดินออกหน่อย
นอนด้วย
อ๋อเหรอ
เห็นหนอน
อ่ะนั่นแหละครับกำเลยเลิกกำเลยเอามือกำแล้วดึงขึ้นปึ๊บใส่เอาไม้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  <laughs> ฟ้ามันทำอะไรลูกฟ้ามันร้องใช่ไหม
แจ๋วมันบอกฝนตกเมื่อก่อนเมื่อก่อนบอกเมื่อก่อนเมื่อก่อนเร็วฝนจะตกแล้ว
<laughs> เอาเร็วรีบเก็บผักเร็วรีบเก็บผักไปให้กระต่ายกันเร็วโอ้โหต้นใหญ่เลยสะบัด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 ใส่อ้าวอีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เสร็จแล้ว
นี่ไงตรงนี้เอาใกล้ๆตรงนี้เอาลูกจับตรงโคนมันจับตรงโคนมันจับตรงโคนมันยกขึ้น
มันเต็มไปหมดแล้ว
โอ้โหเยอะไหมเนี่ย
เยอะ
เหรอดูไปดูอะไรอีกพาเพื่อนๆไปดูอะไรนะไปดูอะไรนะ
ฟัก
ไปดูฟักเหรอไปเลยเดินพาเพื่อนๆไปดูฟักสิโอ้โหโอ้โห <laughs> เจ็บไหมเอาวางตะกร้าก่อนวางตะกร้าก่อนวางลงมาดีวางลงกับพื้นก่อนโอ้โหพาเพื่อนด้วยดูอะไรอะไรเนี่ยโอ้ยอุ้ยมันเป็นหนาม <laughs> เจ็บไหมเออเห็นแล้วต้นอะไรลูกลูกเขาเรียกว่าลูกอะไร
ลูกฟัก
โอ้โหมีกี่ลูกนับสิมาพาเพื่อนๆดูสิ
หนึ่งสอง
มาดูใกล้ๆดิไหนตรงไหนโอ้โหเป็นไง
สี่ห้า
ไหน
เจ็ด
ไหนไปดูดิเดินไปดูดิ
แปดนี่
โอ้โห
แปดแปดลูก
โอ้โห
แล้วก็นี่ก็มีแปดอัน
หืม
แล้วก็มี10 10อันเลย
โอ้โหลูกนี้ลูกใหญ่จังเลย
นี่ครับ
เอาไปฝากใครบ้างเนี่ยเอาไปฝากใครบ้าง
อืม
ฝากย่าป่ะฝากย่าเคนเนาะ
พี่นักกินเก่งบูพี่นักกินหมดย่าเคนน่ะกินไม่หมดเลยเหลือแต่ลูกกระตามาลอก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 
<laughs>
ตันตลาดตันตลาดตันตลาด
ต้นอะไรครับลูก
ต้นพริก
โอ้แวะดูไหม
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกลัวฝนตก
กลัวฝนตก
ฝนตก
เอาละ
ให้กระต่ายรีบไปให้กระต่ายลูกแต่ฝน
วางกับพื้นก่อนเลย เป็นไงพี่เหนือ
ขอเอาลูกเขาหน่อย
โอ้กระต่ายใช่ไหม อ่ะพี่เหนือ เอาผักให้เขาหลบ ไม่ต้องเยอะนะดูสิ โอ้ ดูสิโอ้โห
มันกินกอง มันกินกองใหญ่กันใหญ่เลย
โอ้โหดูสิ ดูสิ
ตาย ก็อันนี้มันคือลูกมันไหม
อ๋อไม่ใช่อ่ะมันขนลูกมันดึงขนมันกัดขนออกมา
บินเข้ามาในกรงครับ
อะไรนะ
บินเข้าในกรง
อ่า พี่เหนือเขากินอยู่ลูกเขากินอยู่ลูก
ไม่ บีบีบีนี่แบบว่าถ่ายบีบีเนี่ย เอาทางนู้นได้ไหม
อืม แล้วลมแรงลมแรง อ่ะเดี๋ยวเราให้อาหารกระต่ายไง ให้กระต่ายก่อน
ไม่ต้องเอาไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม อืม
ฝนตก ฝน ฝน
ฝนไม่ตกลงฝนไม่ตก
ฝนตก
ยัง
ถึงขนาดนี้ ปวดหัวจังเนี่ย หนาวก็ไม่สบาย ฝนตก
ไหนลูกกระต่ายได้กินอะไรเนี่ย เหรอ
มีกระต่ายข้างบนอีกครับมีกระต่ายข้างบนอีกครับ
ไหน เหรอครับอะไรนะ
ถ่ายกับกระต่ายข้างบน
อ๋อเหรอ
เนี่ยหนู
เอาสิปีนขึ้นไปดูเดี๋ยวปีนขึ้นไป อ่า นั่นละเอาขาเหยียบขึ้นไปนั่นละเออ เอามือจับนั่นละลูกขึ้นไปยกตัวขึ้นไปดึงตัวขึ้นไป นั่นละขึ้นไปได้ขึ้นไป ดึง ดึงขึ้นไป มองดูกระต่ายสิ
ฝนตก ฝนตก
ฝนตกเหรอ ยัง ยังลูก ดูสิ โอ้ ยัง
อบ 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 ฉันเป็นกบตัวใหญ่ กระโดดเร็วไว อยู่บนใบบัว ฉันหิวขึ้นมานิดนิด มากินในข้าวเช้า ฝนตกลงมาเลยเรา ฝนตกลงมาเลยเรา กินข้าวเช้า หิวจัง หิวจัง ฝนตก ฝนลงแล้ว
เข้าบ้านกัน เอาเจ้เข้าบ้าน เอาเจ้เข้าไปเลย อุ้มเจ้เข้าไปเลย
เจ้เขา
เร็ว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  โอ้ย เจ้ เจ้เข้าบ้านเร็ว เจ้เนี่ย เจ้อยู่ข้างล่างเนี่ย เอาบี เอาบี อุ้มบี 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 เอาบีเข้าบ้านเร็ว อุ้มเลย เข้าบ้านก่อนเลย ไป ไปเลย